เอาเป็นจังไดล่ะน้าได้ย่างไปเนี่ย
ย่างแล้วเมื่อคืนนี่
ฮะ
ย่างแล้วเมื่อคืนนี่
ทรงมีแฮงแหน่จักหน่อยไปบัดนี้
ยังบ่มีแฮงอยู่
เออ
เมื่อจะว่ามื้อนี้มาเปิดแถลงการณ์นี่แหละ เปิดแถลงการณ์แจ้งข่าวความผิดหวัง
โอ้
จักสิร้องเพลงไหน
แม่นอยู่ดอก
เพลงไหนบัดนี้สิได้เอาเงินใส่ไปจ่ายค่าไฟแนนซ์บ่นี่
อีหยังจะว่าเอารถไปเข้าไฟแนนซ์บ่
ไม่ก็สร้างว่าเนาะ สิเอาเงินใส่ซื้อ เงินได้มาก็ไปถอนใส่รถแล้วเนาะ
กะว่าสิเข้าคักๆ ติ
กะว่าสิเข้าคัก ก็บ่เป็นหยัง ก็บอกเขาอยู่นี่ อย่า มันบ่แม่นแนวพ้อไว้ อย่าไปใส่คักหลาย คัน FC เพิ่นเห็นเฮาซื้อ เพิ่นก็อยากซื้อนำ FC เบิดนำเฮาบ่น้อยเด้ งวดนี้ก็ได้
โอ้ย
จังว่าก็ โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับเด้อ อยากให้ถืก อยากให้ได้นำกันสู่ผู้สู่คน ผู้ข้านี่ก็ โอ้ย น้ำตาตกในคือกันล่ะครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง ก็ยังไคอยู่ มาได้ 9009 อยู่ บ่ถึงทุน เว้าซื่อเถาะ มันบ่มัก 09 มันไปมัก 03 เนาะ
แม่นนั่นแหละเนาะ
เออ มันไปมัก 03 พุ้นน่ะ เลขน่ะ บ่ถึงทุน เป็นหยังคือซื้อ 09 แรงบันดาลใจมาจากไสฮู้จักบ่
ไปอ่ะ
มื้อไปสัมภาษณ์เซียนเงียบจื่อได้บ่ มื้อไปสัมภาษณ์เซียนเงียบ เลขเซียนเงียบก็ 09 90 แม่นบ่ แล้วก็เซียนเงียบบอกว่ามีปู่มีพระน่ะโทรมาบอก
ครับ
ถืกแล้วแปดงวดน่ะ โอ้ จื่อได้บ่
อ่า
ในหนึ่งในหั้นมีเลข 09 นำ
โอ้
มานั่งคิดอยู่นะ สิซื้อบ่ซื้อ มื้อเลขออกนี่ ลอตเตอรี่ก็ย่างไกลไปไกลมาอยู่ตรงล่าง แม่นบ่
แม่น
แล้วก็มาเข้าเลขน้องภูมิ เข้าเลขสัปเหร่อเอก ป้า มันเป็นไปได้ มันมีโอกาสเป็นไปได้นะ มันตรงกันอยู่นะว่าซั่นดอก แล้วเอาเซียนจอยสายทหาร นี่ มาเข้ากันนะ
กับนี่ ฝันนั่นเด้ ว่าวาดรูปล้อเก้า
ฝันรูปล้อเก้า ก็เลยบอกว่า เอ้ย เอาไว้จักหน่อยแน่ เฮ้ย คันมันกะเทียมันหลุดมานี่ ตีลังกากลับหลังนี่ ได้ทุนคืนจักหน่อยก็ยังไคดีว่าซั่นดอก นะ ก็เลยเว้ากัน ก็เลยตัดสินใจซื้อไว้หน่อยหนึ่ง บ่คืนทุนดอก
ขาดทุนอยู่
ขาดทุน งวดนี้ขาดทุน แต่ว่าก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆ เด้อ พ่อพี่น้องเอ้ย อยากให้ถืกนำกันสู่ผู้สู่คน แต่ว่างวดนี้นี่ ออกจากนี้ไปก็สิไปตามน้องภูมิ โทรถามคุณตาน้องภูมิแล้วบอกว่าน้องภูมิบอกอีกแล้วว่าซั่น
เอ้า
หลังจากหยิบลอตเตอรี่ 90 แม่นบ่
แม่น
09 09
09 09 เลยล่ะ หยิบ 09 เลย
09 ให้แล้ว น้องภูมิบอกอีกแล้วว่าซั่น บอกต่องวดแล้ว จังว่านี่ก็สิบ่ได้อยู่เซาเด้นี่ ถ้าให้สัมภาษณ์นี่แล้วก็สิล่วงไปพุ้นจังซี่นะ
แต่ทาง FC ก็บ่ย่อท้อดิ บอกว่าให้ตาม
พญานาคบ่
เลขบอกทางใจบุญตามเลขพญานาคก่อน
บ่
แม่นแม่น
โอ้ พญานาคนี่ย่านได้พักผ่อนจักหน่อยซะดอก โอ้ พญานาคเฮ็ดเวียก พญานาคเฮ็ดเส้นแล้ว แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก ว่าบ่ได้ลบหลู่เพิ่น แต่ว่าก็ยังสิจอบเบิ่งอยู่
จอบ
วันต่อไป
ม
จังว่าโอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ว่าใครอยู่เขาบ่เอารถไปจอดไว้พุ่น
อืม
เอาไปแต่ทะเบียนใครอยู่ก็ยังพอมีรถแล่นไปแล่นมาอยู่ บ่เป็นหยังดอกผู้สวยก็สวยอยู่ศาสตร์นั่น
อืม
ให้52
ให้2552 ออก4224มึงดู
อืม
คันผู้เอาเปลี่ยนเนี่ยโอ้ยที่มันนั่นซะเฮากะ มามั่นใจเลขพญานาคนี่แล้วโยม้ใจแต่พญานาคนี่แหล้ว
โอ ย กะกระแสมันมาขนาดนี้เนาะก็มาดึกทั้งพี่แหล้ว
โอ้โห แม่นธรรมดา
อืม
ให้ว่า เลขออกเหงาเลยเมื่อวานนี่เหงาเลยโอ้บ่มีกระจิกกระใจเฮ็ดงานเลย
จากเฮาๆนะคิดเบิ่งโลดเลขออกมาผมน่ะรับหัวกระตื่นมือนี่หัวกระตื่นมือเช้านี่รับ
เจ็บหลายเจ็บหลายเจ็บขิ้งหลายแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเด้อคัน
อันนี้เลย
FC ท่านใดคันยังอยากให้ตามอยู่ก็
โทรก็ได้
คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้คันบอกว่าเอ๊ะสมควรที่ถอยแล้วล่ะแอดว่าซั่นก็
ครับ อืม
บอกกันมาถอยซะแอดว่าซั่นก็ถือว่าออกความเห็นซอยกันเนาะหลายท่านหลายคนผมก็เชียร์อยู่ว่าเสียเงินนำ
แม่น ครับ
ส่วนนี้ไปก็บ่น้อย
โอ้ครับ
เนาะจังขนาดแอดเสียซ้ำนี่นะ
อืม
ผู้เพิ่นมีเงินหลายกว่านี้เพิ่นแฮ่งสิซื้อหลายกว่านี้
โอ้แม่นแหละ
แม่นบ่ ก็สิเสียหลายกว่านี้ฉะนั้นก็แสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปเนาะ
แต่มันก็มีทั้งผลดีผลเสียผลเสียก็คือเสียเงินแต่ผลดีก็คือเงินหมุนเวียนในประเทศ
มันหมุนเวียนโพดเนาะหมุนเวียนจังซี่ฮอด
เนี่ย
2-3 งวดสิเฮ็ดจังได สิได้ขี่ BM นี่บัดนี้ BMX
เนี่ย
อืม
โอ้
แต่ก็เป็นจังไดบ่เห็นมื้อเช้านี่นอนฟังขี้ตาเห็นโทรหากันอยู่ตัวเห็นโทรหาสายพญานาคอยู่ตัววางได
โอ
โทรอยู่ว่าฝันแล้วว่าซั่น
้
แหนะฝันอีกแล้ว
ฝันแล้ว
ฝันแล้วดิ
ห่วย
โอ้ย
ก็ฝันอีกแล้วเอานี่เหลืออีกคันนึงอยู่สิเนี่ยเอาอีกคันนึงอยู่เอาไปจำ
แต่ว่า
เออ
ว่าเอาไปจำโอ้
เออ
ฝันแล้วแต่ว่าก็ ยังบ่ทันได้เว้ากันหลายดอกมีแต่ว่าฝันแล้วก็เลยว่าเออเดี๋ยวมื้อนี้สิเข้าไปหาอยู่เลยว่าจั่งซี้
อืม อืม
เพิ่นก็เป๋ไปคือกันล่ะค่ะงวดนี้เจ้าของพญานาค
ก็บ่เป็นหยัง คันเฮาสิมาคิดเบิ่งแล้วก็ เลขมันก็มีส่วนมันก็มีถูกมีผิด
แต่เพิ่นก็บอกว่า
อืม
มันเข้ามา4งวดน่ะเนาะ
เพิ่น
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
จะ
มันก็งวดที่5อาจสิหลุด
ครับ
แม่น
แต่ว่าน่าติดตามนี่ก็คือเลขที่โทรมานี่ไอ้
งวดหน้า
ครับ
ที่เพิ่นโทรมานี่
ครับครับ
ถูก8งวดผิดงวดนึงน่ะ
อ่า
แม่นบ่ที่โทรมาหาเซียนเงียบเห็นบ่
ครับครับ
อืม
หั่นล่ะน่าติดตามแต่ก็เลยบอกเรากำชับเราไว้แล้วล่ะเมื่อวานไปถ่ายทำเราอยู่
อืม
บอกว่าคันเขาเจ้าโทรมาบอกข่อยก่อนเด้อว่าซั่นบ่เป็นหยังมาหาพ่อโลดว่าซั่นเราว่าเว้าดีอยู่เราก็เว้าดีอยู่
อืม
อืม
เอาง่ายๆก็คือว่าได้ก่อนกับทีมงานบุญพารวยนี่ล่ะ
แม่น
แม่น
อ่า
ไม่มีบ่มีทางไหนเพราะว่าบ่ได้เปิดเผยทางไหนเด้
อืม อืม
มีแต่เฮาเท่านั้นที่เราเว้าสู่ฟังก็มีแต่ทีมงานเฮานี่ล่ะไปถ่ายแม่นบ่ล่ะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเลขพญานาคระวังได้ก่อน
เราฝันแล้วคือจั่ง เราบอกว่าที่ว่าปู่ว่าปู่จะให้7งวดแม่นบ่วันหนึ่งมันเข้า4งวดติดแม่นบ่ทั้งงวดเมื่อกี้มันก็หนูก็ว่ามันคือจั่งมันนั่นดัง ดังคักอีหลีเดะงวดเมื่อกี้นี่จ้ะ
อืม
ก็มันหลายอันพันแนวเนาะก็อีกแนวหนึงก็วาสนาคนเฮาสิบ่รวยพร้อมกั่น
แม น
ขนาดนั้นเนาะ
อืม
ทั้งวังหนึงก็ลืมเฮ็ดคลิปใจบุญแยกออกมาเนาะเรื่องฝันใจบุญนะ
แม่นค่ะ
เอาใจบุญฝันแม่นนี่ปกติเขาสิเป็นคนฝันแม่นแต่ใด
ก็ยังว่าฝันแม่นบอกในทุกคลิปเลย
ว่าเอาเสื้อคันว่าแล่นตามไผซ้ำลำพังแต่ฝันเจ้าของนี่ถือมาทุกงวดย้อนฝันเจ้าของนี่
เออ ก็นั่นแล้วล่ะ
เนาะ
ถือมาทุกงวดทุกงวดเลยย้อนฝันเจ้าของ
บาดนี้เฮ็ดคลิปใจบุญแยกเนาะเรื่องฝันของใจบุญแยกออกจากไอ้
อันนั้นก็ได้ พญานาคแม่นบ่ค่ะ
นี่นะอืม
เออ ก็เฮ็ดอีกคลิปหนึงให้เขาเจ้าได้มี
อ่า
ให้เขาเจ้าได้แบ่งแยกนะว่าอันนี้เป็นฝันใจบุญเด้ออันนี้เป็นเลขพญานาคเลยจังซี่นะอันนี้
อืม
อืม
สาเหตุที่เอามาร่วมกันเนี่ยก็คืออยากให้มาวิเคราะห์ใส่กัน
ครับ
นะ ยายเฒ่าเด้
อืมยายเฒ่า
อืม
แม่นบ่
ยายเฒ่าตาย
อืม
ยายเฒ่าตายกับ90ตรงๆแล้ว 09
อ่า
เออลอกเก่า
ตรงๆ
อ่า
วาดรูปล้อเก้ากับ
อืม
เพิ่นได้ไปกราบกับได้วาดรูปเพิ่น
9009 ตรงๆแล้วล้อเก้ากับเพิ่นไปแล้ว
แม่นแล้วก็เลขออกแล้วก็ตีได้09ตรงๆแล้ว
เนาะ
โอ้ยกระตรงแล้วเนาะ
คันเลขออก
หนูก็ตี 590059คือเก่า
อ่า อ่า เห็นบ่ซั่น
เออ
สสก
เออพระอาจารย์ลงนะเพิ่น
อ่า
919
บ่แม่นว่านั่นให้หยังก่อเล่าให้หยังก่อปัญหาน่ะ
เออ สหก
ตัวหก
สหก 919อันนี้
เออ
งวดว่างนึงให้สสก
อ่า
นั่นนี่มันก็ออกตรงๆกว่านั้นตัว
ออกยัง
642
642เห็นบ่
<laughs>
มันตรงคักแน่อยู่ดิ ว่าแล้วก็ได้โอ้อุกอัง
ตรงอยู่ตรงอยู่
อืม เรียกร่างกับเขาอีกเนาะ
เนี่ย
อืม
ขั้นอ่านกลับกันเออ
คันผู้เอาเปลี่ยน คันผู้เอาเปลี่ยนส
เออ
กนี่
เออ
มันก็ออกนี่เด้
เออ
มันก็ออก09อันนี้สก
เออแม่นแม่นแม่น
เห็นบ่
แม่นเลยล่ะ
สองตัว
โอ้เลขออกมาแล้วเว้าหยังก็คือเบิดนั่นล่ะ
สกับศูนย์กกับเก้า
เออ เออ
แม่นบ่ซั่น
เออ
คันผู้เอาเปลี่ยนมาแต่ว่าคันเลขออกแล้วป้องปานหยัง
อืม
ทะลุปุโปงในสมองนี่
หรือคันสิมองอีกอย่างหนึ่งสอกับสี
สกับสี่
อ่า กอกับสอง
น่ะ
ตรง ตรงไป
แม่น โอ้
ตีไปจนถึงไว้ ก็บ่เป็นหยังครับ FC ครับเฮามื้อนี้เฮาก็มาเว้าสู่กันฟังว่า ความผิดหวังเฮามันเกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีทั้ง
อืม
สมหวังและก็ผิดหวังเพราะฉะนั้นงวดที่ผ่านมานี่เฮาผิดหวังก็บ่เป็นหยัง
แม่นครับ ครับ
ก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิปมานำแน่
ครับ
ว่าเฮาสมควรสิตามต่อทางไหนทางไหน
ครับ
ผมยินดีที่รับฟัง
ครับ
FC ที่เคารพทุกท่านเลยล่ะ
ครับ
เนาะแต่มาบัดนี้ขอบอกในจักหน่อยเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปมานี่
ครับ ครับ
อ่านทุกคอมเมนต์ครับ
อ่านทุกคอมเมนต์
แต่ไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์เพราะว่ามันหลาย
อืม
คือความหมายแต่เวลาที่เฮามานั่งตัดต่อคลิปนี่เนาะ
ครับ ครับ
ถ่ายคลิปตัดต่อคลิปให้ FC เบิ่งเนี่ย ก็ใส่เวลาลางมื้อได้นอน6 ทุ่มเด้
อืม
5 ทุ่ม6 ทุ่มนี่ค่อยสิได้นอนเนาะ
ครับ
อันนี้เฮาก็บ่มีเวลาสิมาตอบคอมเมนต์อันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
ครับ
FC ผู้มี จิตใจดีงามทั้งหลายก็ได้
แต่ดีอยู่ FC ส่วนมากอะของทีมงานเนี่ยมีแต่ผู้น่ารักทั้งนั้นดิ มีแต่ผู้ดีๆผู้น่ารักทั้งนั้นมีเป็นกลุ่มนิดเดียวที่มาว่า กลุ่มส่วนหน่อย
เขาเจ้าว่าอันนี้มันเป็นอันนั้นก็บ่เป็นหยังดอกก็เป็นความคิดเห็นต่างเขาเจ้าก็บ่เป็นหยังเฮาก็บ่ได้ว่ากัน
ครับ ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ
เบิ่งคือเก่าเบิ่งคือเก่า
เพิ่นมาว่าอยู่เพิ่นมีความเห็นต่างซี้เด้อคือเป็นการออกความเห็นไง
ครับ
มันเป็นการออกความเห็นก็บ่ว่าเขาเจ้าออกจั่งใดก็ได้เฮาก็น้อมรับเนาะ
ครับ
ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าโดยจิตใจเฮาแล้วนี่คืออยากแบ่งปันเท่านั้นล่ะบ่มีหยังหลาย
ครับ
คือแค่อยากแบ่งปันฝันไปงวดนี้
ฝันอยู่เมื่อคืนฝันว่าได้ขี่รถ
หือ
ขี่รถคันไหนที่คันเอาไปเข้าไฟแนนซ์น่ะ
ขี่รถ ค่ะแม่นค่ะ
ก็บ่ซื้อไอ้90 09
ทะเบียนรถ 90ตรงๆนี่9009เด้
เออ
มันมัก03แห้งนี่แหล้ว
เมื่อแต่ว่านั่นที่ปีหนก็สิบ่ฝันเกี่ยวรถแต่ว่าโดยส่วนมากนี่เอาเว้ากันซื่อๆซะเนาะ
อืม ครับ
ลำพังฝันเขานี่ก็ได้แล้วล่ะเงินแต่ละงวดเด้
แม่นแม่นแม่น
อืม
แต่ละงวดเด้
แม่นแม่น แม่น
มื้อนึงเทิงรอเก่าเนาะเทิงได้กินกุ้งแช่น้ำปลาอยู่ในจานเนาะ
บอกเลย
อืม เทิงบ่เชื่อเจ้าของฝัน
โดยส่วนมากก็มีแต่เจ้าของฝันนั่นล่ะ ฝันแล้วบัดนี้เอามาเปรียบเทียบกับเลขผู้อื่นมันตรงกับเลขฝันเจ้าของก็ค่อยซื้อจังซี่นะ
อืม อืม
จังว่างวดนี้ก็เกือบได้ทุนคืนนี่ก็ย้อนเลขฝันเจ้าของล่ะว่าซั่นก็พอแห้ง
ต่อไปนี้ก็สิให้จับตามองฝันของใจบุญไว้นำจับตามองไปดีๆ
อันนี้เฮาก็สิบ่ตีเป็นตัวเลขหรอกนอกจากฝันเป็นตัวเลขเนาะ
ครับ
เนาะ
เฮาก็สิเว้าเรื่องฝันสู่ฟังแล้วแต่ผู้ใดสิตีเป็นจังไดเอา
เพราะว่าฝันเห็นถังแก๊สก็ยังถือก งวดไอ้105น่ะ ฝันเห็นผงชูรสก็ถือกเนาะ ไปซื้อเลขนะเงือดอยู่ดิ
อายิโนโมโตะใส่แกงหอยแซ่บๆ
<laughs> โอ้
โอ้ยคักอีหลี
ฝัน
เอาเอาซ้ำนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
มีหยังต่ออยู่บ่น่ะ
บ่มีแหล้วมาแจ้งข่าว FC เท่านี้ล่ะบอกแต่บอกว่าเพิ่นฝันแล้ว
แม่เพิ่นฝันอยู่
บอกเพิ่นฝันแล้ว
โทรมามื้อเช้านี่
น่าสิได้เลขแล้ว
ครับ
เพิ่นโทรมาแสดงความเสียใจโอ้ยอ้ายเสียใจนำ
อืม
อืมเสียใจแม่นอยู่
เด้อบอก FC แน่นะ เพิ่นมาแสดงความเสียใจนำแต่ว่าคันพลาดแล้ว
อืม
งวดต่อไปสิเข้างวดวันที่16กุมภาพันธ์นี่
ค่ะ
ครับ
แม่นกุมภาพันธ์บ่ล่ะ
16
บ่พูดว่า
พฤษภาคม
พฤษภาคม
พฤษภาคม สิเข้าบ่
โอ้แสดงว่าหนักเติบอยู่
หนักแล้วหนักแล้วโอ้ย หมายว่าสังเกตคิวรถนะไปคิวจนจอดกัน
อืม อืม อืม
ว่าแม่นจังซั่นบ่แม่นธรรมดาเอาก็ คันฝันเกี่ยวกับรถตู้เนาะ
ครับ
ก็เกี่ยวกับรถคันนั้นก็คือ
ครับ
0
ครับ
7590เลขทะเบียนรถดิ
นะ
7590เขียนนะเขียนโชว์ให้เพิ่นนะ
อืม
เขียนโชว์ให้ FC นะ
ฮะ
เอาสิเอาก็สิบอกว่าใจบุญฝันต้องงวดละไป
อืม
7590เอาเขียนรถเขียน
ทะเบียนรถบ่
เพราะว่า เฮาก็นำเสนอไปตั้งแต่คลิปนี้ละไป เพิ่นสิได้เอาไปวิเคราะห์นะ7590
มันสิวนๆเวียนๆอยู่นี่ล่ะคิดว่านะ
แม่น ก็ลองเบิ่งเฮาก็เอาหลายฝันมาประกบใส่กันว่ามีฝันใดมีความเป็นไปได้จังใดจังซี่นะ โอ้ยตั้งความหวังไว้หลายงวดวันนึงนี่โอ้ยคันแม่นจัน จังเฮาก็สิได้ไปซอยสร้างวัดสร้างบ้าสร้างนั่นสร้างนี่หลายหม่องหลายบ่อนอยู่
ครับ
งวดนี้มันก็จังเติบอยู่ แต่ว่าเฮาเขียนไปให้ครบทุกตัวแล้วแต่ว่าให้เพิ่นไปจับคู่เอา
เอา
หลังจากเลขออกแล้วดิ หลังจากเลขออกแล้วดิ เลขออกแล้วค่อยมาฝันนี่บ่แม่นฝันก่อนเลขออกดิ เนี่ยหลังจากเลขออกแล้วค่อยมาฝัน ว่าฝันเกี่ยวรถตู้แม่นบ่
ครับ
แม่ ตอนไม่ได้นั่งกลางรถตู้
ได้นั่งกลางห้วยสิบ่เป็นหาเก้าบ่
แต่จังหวะหนู
นั่งกลางเลยบ่
นั่ง
นั่งกลางระหว่าง7590นี่มันก็สิอยู่ช่วงจุดตัวกลางก็คือ59แม่นบ่ จุดตัวกลางคือ59เด้ นะเห็นบ่
เห็นครับเห็น
เอาคลิปนี้ก็คือเอาง่ายๆว่าเอาไปเลขต่องวดไปเลย
แม่นแม่น
เนาะเป็นฝันแรกของต่องวดนะ ให้จับตามองกันดีๆในส่วน ฝันใจบุญก็ได้
ครับ เอาไปชมก่อนเดี๋ยวถ้ามีอย่างเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวบอกเปลี่ยน
ค่ะ
เมื่อคืนนี่วันสมองเพลียหลายหน่อยวันมันกินยานอนหลับเมื่อคืน
แม่นอยู่ดอกผมเหมือนกัน
เบอร์แล้ว
แต่ว่าเริ่มมางวดใหม่อีกก็เริ่มมีความหวังใหม่อีกแล้ว นะ
เริ่มสู้ขึ้นอีก
เดี๋ยวมันโอ้ยเกียร์มันบ่ถึง0990คันบ่ถึง0990กู้ทุนขึ้นจังนิดจังหน่อยนี่พอแห้งเลย งวดนี้ แต่ก็ว่าเป็นหยังดอกว่ากลายไปทั้งวันดุงซื้อเกลือมาไว้แล้วกับซื้อข้าวเหนียวมาไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ายามมื้อเช้าเฮาก็สิมาหุงมานึ่งมันบ่ล่ะนึ่งแล้วเฮาก็สิห้อยเกียร์ผัวเมียผู้ละปั้นลูกก็ปั้นหนึงผัวเมียกับผู้ละปั้นก็ไปอาลาดเลย
แซ่บอยู่ดอก อ้าวก็ดี
เนาะชัดเจนเนาะ
ครับผมครับครับ
ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณ FC หลายๆเด้อครับผมครับ